มาเมืองขอนแก่นนะครับ ขึ้นมา ชมบนบรรยากาศของสถานีนะครับสถานีลอยฟ้าเมืองขอนแก่นนะครับ รถไฟมาพอดีนะครับเนาะ กำลังสิเริ่มมา บ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยมาเที่ยวบ่ครับเมืองขอนแก่นนะบริเวณนี้นะครับ รู้สึกว่าเห็นแล้วอู้ อลังการงานสร้างเลยครับ นะใหญ่มาก นะครับ รถไฟมานะครับรถไฟมาแล้วนะครับนะ ขบวนนี้ สิไปนครราชสีมานะครับเพิ่นว่านะ นครราชสีมา เป็นรถสปรินเตอร์หรือเปล่านะครับ Winya ก็มาขอนแก่นดูๆก็บ่เคยเห็นรถไฟสักเทื่อนะครับนะ นี่นะครับนะ พอสิมาเห็นรถไฟนี่ครับ <laughs> มาขอนแก่นยามใดบ่เคยเห็นจักเทื่อ นะ หรูหรามากเลยนะครับบนนี้สุดยอด นะครับบรรยากาศมาก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีขอนแก่นที่นี่สถานีขอนแก่น
ก็มีบริษัททั้งขึ้นทั้งลงนะครับ
ท่านผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถครบถ้วนและถูกต้องครับ
SPR อย่างไรนะ FPT
ขบวนรถจากที่ชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่416รับส่งผู้โดยสารต้นทางอุดรธานีปลายทางนครราชสีมา
บรรยากาศนะ
ที่นี่สถานีขอนแก่นครับ
สุดยอดนะครับพี่น้อง ยายก็บ่เคยมาบ่เคยเห็นรถไฟเที่ยมาแต่กี้ก็มาช่วงสายๆนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้โอ้โฮ หรูหรามากนะครับ รถไฟเมืองขอนแก่นสถานีลอยฟ้าเมืองขอนแก่นนะครับรู้สึกว่า โดดเด่นมากนะครับ Winya รู้สึกว่ามาเห็นนี่โดดเด่นนะ ประชาชน ยังนั่งรถไฟหลายนะครับ เห็นคนนั่งรถไฟหลายอยู่ นะครับมีขึ้นมีลงนะครับ คนขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงนะครับเนาะ
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลา ขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 416 ต้นทางจากสถานีอุดรธานี ปลายทางสถานี
ออกเดินทางแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวย่างพาย่างเลาะไปแถวบริเวณนั้นไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดควบคุมรถให้เรียบร้อยด้วย
นะครับ สวยงามมาก นะ ไปแล้วนะครับ รถไฟ หัวเครื่องจักรนี่ก็ยังเห็นอยู่ครับ ออกไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปทางพุ้น ครับ บรรยากาศเมืองขอนแก่นนะครับ ในบรรยากาศเมืองขอนแก่นนะครับ แนมไปด้านนี้ มันก็สิมีจอดหลายๆ ทางเลยครับ ด้านนี้ก็มีเด้ ด้านนี้ก็มี เห็นบ่ ด้านนี้ก็มีจอดเนาะ นี่ตลาดรถไฟเขาเจ้าเอิ้นเนาะ ตลาดรถไฟ Winya ก็เฮาสิเห็นนี่แหละ ก็บ่ได้สังเกตจักเทื่อว่าตลาดรถไฟ รถไฟเนาะ เฮาสิย่างลงก็ได้ ขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ ขึ้นมานี่ มันมีลิฟต์ให้เฮาขึ้นสบายเลยนะครับ บันไดเลื่อนก็มีนะครับ อันนี้เฮาก็ย่างลงไปเอา เป็นขั้นไดย่าง ค่อยๆ ย่างลงไปนะครับ ย่างลงไปเรื่อยๆ ทางลงเสียก็ได้นะครับ มักย่าง หรือสิลงลิฟต์ก็ได้นะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ Winya ก็บ่เคยมาถ่ายแบบละเอียดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คนนี่รับคนนี่เป็นพันพี่น้อง อ้าว บ่ว่าแต่ด้านโน้นเห็นบ่ ด้านโน้นก็มีครับ ด้านโน้นก็มีครับ อาจสิขาไปทางอุดรนะ คิดว่าขาขึ้นอุดรสิไปอยู่เลนนั้น ขาไปทางเมืองโคราชก็สิมานั่งอยู่ฝั่งนี้เนาะ สัญญาณที่ 2 สัญญาณที่ 3 ที่ 4 ก็บ่เคยได้นั่งนะครับ Winya ก็บ่เคยมาได้นั่งตั้งแต่เขาเจ้าสร้างสถานีรถไฟลอยฟ้ามานี่ บ่เคยมานั่งจักเทื่อ ก็เลยบ่รู้รายละเอียดนะครับเนาะ แต่ด้านนี้ผมคิดว่าสังเกตบางหันนะครับ เป็นทางด้านมาจากทางเมืองอุดรไหมครับ สิแล่นไปทางโคราช สิอยู่ด้านนี้ แม่นบ่ ถ้าด้านไปทางเมืองอุดรหรือกรุงเทพฯ มาเส้นนั้น ก็สิมาเลนนั้น แม่นบ่ครับ สิไปจั่งซั้น สิแม่นลักษณะจั่งซั้น เพราะมีคนนั่งสองฝั่งนะครับเนาะ ป๊าด สร้างบ่น้อยนะครับเนาะ โครงการไม่น้อยนะครับ เบิ่งดู ครับ บรรยากาศเมืองขอนแก่นนะครับนะ นะ มาอยู่จุดนี้สิเห็น โอ้ นะครับ สวยงามอยู่เนาะ ด้านนี้อาจสิสะท้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู กว้างขวางมาก โอ้ นะครับ กว้างขวางมากนะครับ เบิ่งเมืองขอนแก่นในด้านนี้นะครับนะ มาสถานีรถไฟขอนแก่นเฮาก็พามาเลาะนะครับ พามาเลาะเบิ่ง ก็สิบ่ฮู้นะครับนะ เนี่ย ป๊าด ตลาดเฮ็ดใหญ่กว้างขวางแท้ ขยายออกมาอีกมากมายเลยนะครับเนาะ นี่เบิ่งหยังด้วย ขอนแก่นสเตชันว่าซั่น สเตชันนะครับ นี่ เบิ่งดู ชานชาลาที่ 2 ชานชาลา 1 2 พอคนมาก็สิฮู้นะครับนะว่าสินั่งจั่งใด อยู่ในตั๋วอาจสิมีบอกนะครับว่านั่งใดโซนใดซี้นะครับ เอ้า ตึกนี่สร้างใหม่มั้งครับนี่พี่น้อง ตึก โอ้ แต่กี้มันเป็น ตรงนี้มันสิเป็นร้านหมู่บ้านน้อยๆ เด้ครับ ตรงนี้บ่ที่เป็นบ้านคนอยู่น้อยๆ เนาะ ตอนนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นตลาดแล้ว ใหญ่โตเลยครับ อู้ มาอยู่จุดนี้สิแนมเห็นเมืองขอนแก่นชัดเจนเลยครับ เขาอยู่มุมสูงนะครับเนาะ ชานชาลา รถไฟลอยฟ้าขอนแก่นนี่อยู่สูง อยู่สูง สูงเท่าตึก สูงเท่าหลังคา เห็นไหมฮะ ที่ Winya ยืนอยู่กับหลังคาตลาดนี่ สูงเท่าๆ กันนะครับ ความสูงประมาณ 10 เมตรถึง 20 เมตรนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ก็เลยมา มีโอกาสก็เลยมานั่ง มาพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ มาชมบรรยากาศ ในสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ สถานีรถไฟลอยฟ้าเมืองขอนแก่นนะครับเนาะพี่น้อง โอ้ รถไฟก็ เขาก็จะเฮ็ดมาตรฐานครับ สุดยอดเด้ ดูดู สุดยอด ห้ามล้ำเส้นนะครับ เส้นที่เพิ่นขีดไว้นี่เห็นบ่ เหลืองๆ นี่ เฮาห้ามเลยไปทางนั้น คืออยู่ด้านในได้อยู่นะครับเนาะ มันก็สิอันตรายเนาะ เขาเจ้าก็เซฟเนาะ โอ้ เนี่ยครับ เฮาอยู่มุมสูง เฮาสิเห็น เฮาสิมองไปเห็นสิ่งด้านล่าง ชัดเจน ก็อยู่ด้านล่าง ด้านล่างเฮาสิมองขึ้นมาด้านบน สิบ่เห็นอิหยังปานใดเนาะ พอมาอยู่ด้านมุมสูงแล้ว เฮาสิมองเห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับเนาะ โอ้ มีการก่อสร้างมากมาย โอ้ มีหม่องจอดรถมากมายเลยด้านนี้แหม ผมอยู่ในฮ่มใช่ไหมครับ Winya บ่ฮู้ว่ามีหม่องจอดรถอยู่ด้านนี้นำเด้ครับ อยู่ใต้สะพานทางรถไฟลอยฟ้านี่ครับ มีที่จอดรถมากมายเลยพี่น้องเอ้ย ดีมากเลย แต่ว่าอาจจะสิเป็น มีค่าใช้จ่ายเนาะ คิดว่าน่าสิมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศ รถไฟลอยฟ้าเมืองขอนแก่น คัน Winya ย่างจากมุมนี้ มุมริมนี้นะครับ ไปอีกมุมพุ้น พุ้น พี่น้อง Winya ย่างมาจากหม่องรถไฟจอดพุ้น เห็นบ่ ไกลๆ พุ้น <laughs> ว่ามันเป็นกิโลติครับ คันย่างไปเนาะ โอ้ย ไกลอยู่เลยครับเนาะ เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ไหนๆ ก็มาแล้ว เอ้า มันหยังอยู่ในป่าดงนี่บาด ป่าซำสาหกตึงอยู่ มีเดือยโพโลอยู่นี่ <laughs> มันหยังอยู่ในป่า อยู่กลางเมืองขอนแก่นแบบนี้ ที่แนมเห็นอยู่นี่ก็เป็นห้างนะครับ เนาะ นะครับ ก็คันบ่มาก็บ่ฮู้พี่น้อง บ่มาเห็นแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้เนาะ อ่ะ พาย่างไปเบิ่งนะครับ ว่ารถไฟสิมาอีกขบวนหนึ่งอยู่ สิมาฮอดขบวนใดบุ อีกจัก 10 นาทีนี่ล่ะ เขาเจ้าว่าเนาะ เสียงประกาศว่าอีกจัก 10 นาที รถขบวนก็จะมา ซั่นว่า มันสุดยอดนะครับ ผมว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้มาสุดยอดอีหลีเด้อ จ้ะ มาตรฐานคือว่าคนอยู่ด้านบนเนี่ย รถไฟจอดอยู่ด้านล่าง เห็นบ่พี่น้อง มันต่างระดับกันหลายเด้ จาก Winya ยืนอยู่นี่ กับหม่องรถไฟจอดนะครับ เฮาลงไปเรื่อยๆ มาก็ก้าวลงไปเลยนะครับ ก้าวลงไปเลยนะ โอ้ย สร้างอยู่หลายปีเลยครับ สวนลอยฟ้านี่ สร้างอยู่หลายปีมากนะครับ แล้วก็แล้วสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดใช้บริการเพื่ออนาคตพี่น้อง อนาคตข้างหน้านี่รถไฟความเร็วสูงก็จะวิ่งนี่แหละนะครับ วิ่งฟิวนี่แหละครับ ตอนมา Winya ธงชาติอยู่บ่ทันชักขึ้นเนาะ บ่ทันขึ้นยอดเสาเนาะ ตอนนี้ขึ้นยอดเสาแล้วนะครับ เอ๊ะ คือว่ารถไฟสิมา คือบ่เห็นนะพี่น้อง <laughs> บ้านนี้ครับ มื้อนี้ Winya ได้มาออกบูธนะครับ บูธเสื้อผ้านะครับ ในกลุ่มนะครับ กลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มหนองผือนะครับ หมู่กลุ่มบ้าน Winya เองนะ กลุ่มของหมู่ Winya เองนะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมบูธออกบูธนำเพิ่นนะครับ ออกมากมายเลยมื้อนี้เป็นหลายๆ นั่น เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya สิพาลงไปเบิ่งในบูธเนาะ ว่ามีหยังแหน่นะครับเนาะ มากๆ ต่างๆ นานา ทางมหาลัยขอนแก่นเพิ่นมาร่วมมื้อนี้ครับเนาะ ร่วมออกบูธแหม สุดยอดเลยนะครับ มาคนถ่ายคลิปนะครับ ก็ต้องหาสรรหาภาพงามๆ หม่องใดที่สวย หม่องคิดว่า FC หลายๆ ท่านก็สิบ่เคยมาซี้นะครับเนาะ ก็สิมาพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ย ตลาดนะครับ หลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปวดแข้วอยู่ 2-3 มื้อ ไปถอนแข้วมาบวมตี กินข้าวก็บ่ได้ครับ หยำหยังก็บ่ได้ ทรมานเด้อพี่น้องเอ้ย ปวดแข้วนี่ทรมานเด้อนะครับ เบิ่งบรรยากาศ พู้นน่ะ ว้าว บรรยากาศ บรรยากาศ ฝนรินตั้งแต่เบิดคืน ผมมาขอนแก่นบ่มีฝนจักเม็ดครับ บรรยากาศครับ เนาะ ขึ้นมาด้านบนสิเห็นความเจริญมากมายเลยนะครับ อยู่เมืองขอนแก่นนี่เนาะ เจริญมากมายเลย ก็ Winya ขอถาม FC ผู้รู้นะครับ ว่าสถานีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเมืองขอนแก่นนี่ ที่สถานีรถไฟฟ้านี่ ความยาวของชานชาลาแม่ครับ โอ้ เห็นบ่ จนมาฮอดนี่ อ้าว เดี๋ยว Winya สิถ่ายเบิ่งนี่ ปึ๊ด ปึ๊ด ฮอดพุ้น เห็นบ่ครับ ความยาวเท่าใดนะครับ ผู้รู้นะ ผู้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้เนาะ Winya ขอถามแหน่เด้อครับเด้อ ขอคอมเมนต์เข้ามาให้ Winya ทราบแหน่ Winya ก็สิมีข้อมูล เพื่อไปเล่าไปบอกกล่าว FC ผู้ติดตามฟังนะครับเนาะ ว่าความยาวของชานชาลารถไฟลอยฟ้าเมืองขอนแก่นนี่ ยาวส่ำใดนะครับ ความยาวความกว้างเพิ่นยาวส่ำใด กว้างส่ำใด ยาวเพิ่นมาจากพู้น จากไฟแดงๆ ที่แนมเห็นมาพู้นแดงๆ เห็นไหมครับ จนมาฮอดไฟแดงที่แนมเห็นนี่ เนี่ยมันคือสุดชานชาลาแม่นบ่ แดงๆ ไฟแดงตรงนี้ไปถึงไฟแดงที่แนมเห็นมุมพุ้น ด้านทิศใต้พุ้น เห็นบ่ ความยาวประมาณถึงกิโลไหมครับ นะครับ จั่งใดก็ช่วยบอก Winya แหน่ Winya ก็บ่มีข้อมูลนะครับ คือบ่มีรายละเอียดอยู่นี่ไหมครับ รายละเอียดบ่มีเนาะ Winya หาเบิ่งอยู่ก็บ่มี ก็เลยมาบรรยากาศ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สุดยอดครับ เพิ่นเฮ็ดงามมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya สิพาไปลงเบิ่งข้างล่างเนาะ เบิ่งข้างล่าง ว่าเพิ่นสิสวยงามขนาดใดนะ อ่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง Winya พามาชมสถานีรถ สถานีลอยฟ้า รถไฟลอยฟ้า สถานีรถลอยฟ้าเมืองขอนแก่นเนาะ นะครับ บรรยากาศแบบนี้มาแล้วก็อดสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับเนาะ อ่ะ ลงไปเบิ่งด้านล่างนะครับ เป็นจั่งใดแน่นะ คลิปนี้ฝากไว้นะครับ มันเข้าได้บรรยากาศหรือได้ความรู้ต่างๆ ได้เห็นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya จะพาเบิ่งชั้นล่างสิเป็นจั่งใดเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ